Don't walk away เธอนี่แหละที่ want to stay ถ้าเธอที่เธอพูดมา ทุกๆครั้งที่สบสายตา Mr. Romantic คนที่รักษาใจฉันดีที่สุดเลย
สุขที่เคยเข้ามา ฉันคงทำหล่นหายไป อาจมีเธอเข้ามา ฉันเองก็ไม่แน่ใจ เพราะเธอใช่ไหม เธอทำให้ฉัน ยิ้มได้
ผมมาร์คภาคินนะครับรับบทเป็น
ครับโอมครับ รับบทเป็นซอง รับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลับก็หิวตื่นก็หา
แฟนคลับที่มาติดตามซีรีส์ของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนที่ไม่ใช่ในโลกโซเชียลแล้ว ตอนนี้เจอแบบ face to face แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยินดีได้รู้จักทุกคนครับ
อย่างแรกก็ใจหายนะครับ เพราะว่ามันเป็น EP สุดท้ายของพวกเราแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจที่ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ที่สำคัญได้มาเจอทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันจริงๆแล้ว ก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม Good evening, everyone. Very, very nice to meet you all นะครับ In the past few months, we have been like interacting in social media a lot. I think it's quite very good to meet you in person today. Ah, love you too ครับ
ลองมารีวิวคุณมาร์คภาคินหน่อยได้ไหม
อ๋อ
เออ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะรีวิวเขาสิ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหลับก็หิวตื่นก็หาวนะครับ นี่คือพี่หมอเจ เขาหล่อ เขาแปลก เขาปาก type หมาครับผม
ขอให้เป็นมาร์ค รีวิวโอมบ้าง
โอมเนี่ยเป็น คนน่ารัก หน้าตา
หน้าตา
น่ารัก
อืม
นิสัยป่วนๆหน่อย เป็นแบบคือ extrovert ชอบเล่นกับคนชอบแซวคนชอบแกล้งคนโอ้จุดเด่นของโอมนะเป็นคนที่ยิ้มหวาน
ไหนลองยิ้มดิ เออ
ปึก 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 ปึก
ยัง
ปึก
มามามาผัวเรามาแปรงฟันสองสองสองให้ทุกคนท่องไว้แปรงแปรง แปล
ตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำกันอ่ะมันเป็นความตั้งใจดีจริง ๆ ที่อยากให้ซีรีส์มันเยียวยาทุกคนด้วยอ่ะเพราะเราเชื่อว่าแม้ทั้งน้องๆนักแสดงทุกคนอ่ะหรือก่อนแสดงเรื่องนี้ก็ได้รับการเยียวยาจากแฟนคลับทุกคนมาตลอดเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่างานชิ้นเนี้ยพอมันออกมาทุกคนก็อยากให้เยียวยาแฟนคลับเช่นกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ยิ้มบอกแบ็คเห็นแล้วชื่นใจ ลันลาลันลาหน้าไหนเจอคุณก็หาย ลันลาลันลา